เอายังไงดีวะทุกคนกำไร1,000เอาแปะนอนโอ้โห ดูตาเฮีย และตัวอย่างแพง ช็อกไปแล้ว กูช็อกไปแล้ว เฮ้ยโยสวัสดีวัยรุ่นตอนนี้พวกเองกำลังอยู่กับช่องเฮียหมีพาวาบ V3 อีกแล้วนั่นเองอยู่เกม caishen wins หรือว่าเกมอาแปะของค่าย PG นั่นเองทุกคนก็ก่อนอื่นก่อนรับชมคลิปอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องเฮียหมีพาวาร์ป V3 ไปด้วยแล้วกันทุกคนที่สำคัญอย่าลืมไปกดไลค์กดถูกใจกดติดตามแฟนเพจ Facebook ของเฮียหมีพาวาร์ปไปด้วยทุกคน แล้วก็สำหรับกลุ่ม Lucky Time กลุ่มพูดคุยของเฮียนะทุกคนก็ใครที่สนใจสามารถตามดูที่เฮียปักหมุดไว้ได้ที่ใต้ description หรือว่าใต้คอมเมนต์ด้านล่างนี้เลยกดลิงก์เข้ามาแล้วก็ทักไลน์แอดเฮียมาเดี๋ยวเฮียส่งลิงก์หน้าทางเข้าให้นะทุกคนไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นกับสำหรับกลุ่ม Lucky Time ของเรานะ มา อยู่กับแปะกระทุน 3,000 บาทจัดไปกับสโลแกนช่องไปให้สุดหยุดอยู่ที่กลุ่มขมับอยากได้สาระช่องอื่นอยากได้ความสุดความมันมาช่องนี้เลยกับเฮียหมีพาวา V3 บอกเลยว่าซีรีส์ part 1 part 2เป็นไงบ้างทุกคนสู้ไก่แปะอย่างมันนะถ้าเกิดมันยาวๆงั้นเป็น20กว่านาทีเฮียจะตัดเป็น2 part นะทุกคนขอแจ้งกันไว้ตรงนี้ก่อนนะสำหรับ คนที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่หรือว่าคนที่กดติดตามเฮียอยู่แล้วสำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่ก็อย่าลืมฝาก กดติดตามเฮียไว้ด้วยล่ะทุกคนจะได้ ดูคลิปจากเฮียเป็นคนแรกกดกระดิ่งไว้ด้วยนะ มา500 let's go มาดูกันว่าวันนี้จะศึกยืดเยื้อหรือเปล่าสำหรับไอแปะ ไม่รู้เหมือนกันว่าช่วงนี้แปะแข่งหรือเปล่า ไม่ใช่ช่วงนี้อ่ะวันเนี้ย ไม่ค่อยมีใครแจ้งข่าวมาเท่าไหร่นะสำหรับแปะนะหรือว่าเขาเอื้อมมันจนไม่อยากจะเล่นมันแล้ว <laughs> ไปต่อข้างล่าง ตอนนี้เฮียไม่ได้คลิกไม่ได้ย้ำอะไรนะทุกคนปล่อยเซอร์ปล่อยเซอร์ ลองปล่อยเซอร์ดูก่อน ไอ้คลิกย้ำๆกับคลิกปล่อยมันหมุนทีนึงแล้วค่อยคลิกอีกทีนึงถามว่ามัน ทำได้ตลอดทุกวันมันทำไม่ได้ตลอดทุกวันนะสำหรับสูตรนี้นะทุกคนทำได้เป็นบางวันนะ ปั๊บชี้ฉับเลยกับกอสไม่จ่ายกูด้วย เจก็ไม่จ่ายกูอีกทีเอ้า คือมาว่าวแทนเรา คือมาว่าวแทนเราแปะ อึ๊บคิวไปสวยเพราะเจแถวสอง ถ้าได้เจจะได้วายหน่อย วายมาชิงฉับสวย โอเคไม้แรกบอกเลยว่าอย่าไปคาดหวังเยอะสำหรับ PG นะทุกคน ปะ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 ระปะระปะโอ้10ว่ะ10ไม่จ่ายเลย ไม่ใช่10ไม่จ่ายไอแปะเนี่ยไม่จ่ายกูเลยเนี่ยเฮ้ย โอ้ ไม้แรกอย่าคาดหวังเยอะ บอกเลยว่าไม้แรกอย่าคาดหวังเยอะทุกคน ไม่คาดหวังเท่ากับไม่ผิดหวัง ขาดทุนไม้แรกไม่เป็นไร ไม้ต่อไปอย่านะแปะนะ ไม้ต่อไปอย่าทะลึ่งบ้องนะแปะนะ ช่วงนี้คันจมูกว่ะทุกคนรู้สึกเหมือนจะแพ้อากาศ คันยิบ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 จงจมูกทุกคนเคยเป็นไหมเหมือนเฮียแพ้อากาศเลยว่ะ โอเค เหมือนวันนี้มันให้หมุนแบบฉลุยอยู่นะทุกคนราบลื่นอยู่หรือเปล่า เหมือนมันให้หมุนราบลื่นแปลกๆว่ะ ให้เข้าง่ายไม่ค่อยจ่ายได้แปะจริงๆทุกคน ให้เข้าง่ายไม่ค่อยจ่ายเท่าไหร่ ไปเลย12 คูณ 16นี่แหละทุกคนเฮียกลัวเงี้ยเวลามันชอบให้เข้าง่ายๆมัน ไม่ตกดำคือมันหมุนฉลุยแล้วมันชอบไม่จ่ายอย่างเงี้ยนะดูดิ เนี่ยแหละมันเป็นซะอย่างนี้แหละทุกคนเจมา นี่เนี่ยมันเป็นซะอย่างนี้แหละเวลามันให้เข้าง่ายๆเนี่ย เปลี่ยนเป็นสวยๆโอ้โหเปลี่ยนเป็นหัวสิงโตแล้วกูจะเอาอะไรมาคัมเบอร์ เนี่ยแหละการเข้าง่ายของไอ้แปะ โอเค โอ้วายเจเดบราโบไปปาบลู ปาบลูไม่มา มันหมุนเข้าง่ายทีไรเป็นอย่างนี้ทุกทีทุกคนไม่ค่อยจ่าย มันไม่ค่อยจะจ่ายอย่างนี้แหละนะ เนี่ยเผลอๆมันปล่อยกูขาดทุนด้วยเนี่ยเปลี่ยนเป็นสวยๆไป โอ้โหเกือบสวยวายอย่างนี้ยังไงคิวแถวแรกมาเถอะพ่อขอร้องโอ้โหคิว ได้เจต่อเจแถวแรกขอโอ้โห ขอไม่เคยจะได้ เอ้ย ถ้าได้เจมาอีกนี่คือคอมโบยาวเลยทุกคน ถ้าได้เจมาอีกนี่คือคอมโบยาวจัดไปรางวัลกับ456 บาทแล้วขาดเจตัวเดียวเองแถวแรก ไม่งั้นละเต็มแผงเฮียบอกไว้ก่อน เคคิวมาแถวแรกคิว10อย่างนั้นละตัวอักษรฟาดัสโอเคเต็มแผงมาชิงฉับแถวสอง ชิงฉับแถวสองไม่มา มันน่าโมโหยิ่งนัก มันน่าโมโหยิ่งนัก ชิงฉับแถวสอง ไหลไป หยุดอยู่ที่อ้าวรางวัลก็ตัวระดับซุปเปอร์840ทุกคน มือไปโดน จัดไปเงินรางวัลรวม 1,808 บาทกำไรมา 1,000 เอายังไงดีวะทุกคนกำไร 1,000เอาแปะนอนโอ้โห ดูตาเฮีย และตัวอย่างแพง ช็อกไปแล้ว กูช็อกไปแล้ว กูช็อกไปแล้วทุกคน แตกนอกเฉยแล้วก็ตัวระดับซูเปอร์ 1,500 บาท กำลังจะหมุนเคลียร์เสร็จแล้วว่าจะกดดอกพันไม่กดแบงค์ละ ไม่กดแบงค์ละ โอ้ยกำไรมา 2,500 กำไรมา 2,500 ทุกคน โอ้ชิงชาอีกแล้ว โอ้หัวสิงโตหรือเปล่า หัวสิงโตหรือเปล่าล่ะไม่มาว่ะ โอ้ยจ่ายดีเกินมึงลอกกูเข้าไปเล่นหรือเปล่าแปะ ไม่ต้องล่อกูเข้าเอง500ไม่ต้องล่อกูเข้าเอง500 500 500ไม่ต้องล่อกูเข้าเอง ไม่ต้องล่อเฮียเข้าเอง ไป ไป ไปต่อ เรียบร้อยไปเด้อยาว8 คูณ 20สักหน่อยทุกคน ไม่เป็นไรกำไรมา 2,000 อยู่ดี กำไร 2,500 ต่อไปกูไม่เอากูเอากำไรไป 2,000 มาทุกคน แต่แตกนอกดอกนั้นนี่ตาค้างกันเลยทีเดียว หูแทบแตก เอ้ยไอแปะเกือบนอนมาอีกแล้ว โอ้แปะนอนข้างนอกมาเฉยทุกคนแตกนอก <laughs> แตกนอกแบบงงๆ พอเลยโอเควันนี้เฮียก็พาพวกเองมาวาร์ปอยู่ที่เกม caishen wins หรือว่าเกมอาแปะของค่าย PG นั่นเองทุกคนก็ได้กำไรอยู่แปะแตกนอกมา 1,500 บ้าบอคอแตก ดอกนั้นนี่คือปากค้างตาค้างกันมาเลยว่าเป็นเออแล้ว <laughs> ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจไว้ช่องเฮียหมี พาวาร์ป V3 ไว้ด้วยทุกคนก็สำหรับคนที่สนใจสามารถตามดูได้ที่ใต้ description ด้านล่างหรือว่าใต้คอมเมนต์ด้านล่างกันเลยแล้วก็คนที่อยากเข้ากลุ่ม Lucky Time ก็เหมือนกันทุกคนใต้คอมเมนต์แล้วก็ใต้ description ที่ปักหมุดไว้ก็สำหรับวันนี้เฮียต้องขอตัวลาไปก่อนละกันไว้เจอกันใหม่ วัยรุ่น